สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน สวัสดี FC ทุกคนเลยนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 10 พฤษภาคม 2565 นะคะ ก็เป็นวันที่ทุกๆคนรอคอยนะคะ ตัวเลขก็จะรุมเร้าเข้ามา <laughs> บอกเป็นแต่ปวดหัวเนาะ <laughs> ตัวเลขก็จะรุมเร้าเข้ามา <laughs> นั่งมาไม่เป็นอีหลีเลย ก็มันหลายวันน่ะเนาะ คือเราคนชอบเล่นน่ะ ชอบเล่น ชอบซื้อ ชอบเล่น ก็เลยใช้คำว่า ตัวเลขก็รุมเร้าเข้ามา เพราะมันมีมาให้ดูทุกวัน และทุกคนทุกช่องก็ต้องรอแต่ตัวเลขนะคะ <laughs> ก็เลยทำให้มึนงงในดงคลิปหวยนะคะ มึนงงในดงคลิปหวย <laughs> รุมเร้าเข้ามา <laughs> จนกว่าจะถึงวันออก <laughs> พอออกแล้วใครถูกก็ดีใจ ใครคนไหนไม่ถูกก็รองวดต่อไปนะคะ อันนั้นก็คือเลขสาวดำจะไม่อ่านนะคะ สาวดำเอาวางให้ท่านแคปไว้เลยค่ะนะคะ ท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ ตัวเลขมีตัวไหนของใครบ้าง แคปเอาเลยนะคะ ท่านผู้ชมแคปเอาเลยจะไม่ต้องอ่านว่าของใคร เพราะมันตัวใหญ่ปักเอฟนะคะ ตัวใหญ่คักค่ะ เลขของสวนธรรมนะคะ เลขของสวนธรรมตัวบักใหญ่ตัวบักเอฟท่านผู้ชมนะคะ พอดีก็มีพ่อปู่นะคะ ท่านอยากจะให้ตัวเลขก็คือพ่อพระอาจารย์ค่ะ พระอาจารย์บัวใหญ่นะคะ เดี๋ยวสาวดำก็เลยถือโอกาสนะคะ ที่ขออนุญาตท่านอัดคลิปนะคะ ท่านบอกว่างวดก่อนน่ะท่านให้08กับ17นะเลขล่าง ท่านบอกว่าท่านจะให้09แล้วแต่ท่านบอกว่ากลัวมันหลายตัว ก็เลยหยิบเอา08มาให้นะคะ ก็ปู่โคราชเนี่ยมีสามรูปแล้วนะคะ ที่ท่านให้มันเนี่ยนะคะ ทีนี้ก็เป็นพระอาจารย์บัวใหญ่ดีกว่านะจะได้ไม่ต้องจำผิดนะคะ เราก็มาฟังกันพร้อมๆกันนะคะ อ๋อจ้าจ้าแล้วงวดนี้ได้หรือยังคะงวดวันที่16 พฤษภาคม
จ้า ก็คือถ้าเลขเขาไม่ล็อกนะเนี่ยเอาบนเนี่ย คือมันตอนนี้คือจะมั่นใจมาก
อ๋อ
แต่เลขล่างมันแตกกันไม่รู้เป็นยังไงแต่ว่ามันก็มีอยู่สามหางเลขล่าง
จ้า
จ้ะ
จ้าค่ะค่ะพระอาจารย์บอกได้ไหมคะ เดี๋ยวจะจดเอา
ได้โยมจ้ะจ้ะ
จ้าจ้า เลข
เดี๋ยวเอาเลขวิ่งก่อนก็ได้เนาะ
ได้จ้าได้จ้า
เอาเลขวิ่งคือ บนอ่ะ7วิ่ง7
บนนั้นวิ่ง47ใช่ไหมคะ
วิ่ง7
อ๋อวิ่ง 7
วิ่ง 7รอง3
วิ่ง7 รอง
วิ่ง 7 7กับ3มาตัวหนึ่งอ่ะ
จ้าวิ่ง7รอง3เนาะ
จ้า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 
จ้าแล้ว3ตัวได้อะไรคะ
3ตัว072โยม
072
จ้าก็คือตัวกันก็คือ036
มี 036นี่ตัวกันแต่
จ้าจ้า
มีสองหางใช่ไหม
จ้า เน้นไปเลย72
อ๋อเน้นไปเลยนี่คือ072เนาะ
จ้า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 
072ค่ะ
จ้าการก็ตัดจะ72กับ36แล้วกัน
72กับ36เนาะ
จ้าจ้า
ค่ะแล้ว
ถ้า
เลขล่างล่ะคะ
เลขคำนวณแต่ทีนี้ถ้ามันฝันเกี่ยวมันถ้ามัน
ค่ะ
ถ้ามันฝันเกี่ยวมันนั่นก็ คือจะต้องเน้นอีกทีนึงเลยแต่ตอนนี้ตามสูตรมันได้อย่างนี้แหละคือ สรุปไปเลยว่า072
072เนาะเลขบนเนาะ 072
จะเลขบนจ้ะจ้ะจ้ะ
จ้าแล้วก็เลขตัวรองก็คือ036เนาะพ่ออาจารย์
จ้ะจ้ะ
แล้วเลขล่างล่ะคะ
เลขล่างคือ วิ่ง8เลยครับ
เลขล่างวิ่ง8จ้า
จ้ะจ้ะวิ่ง8
แล้วจับคู่ได้ตัวไหนคะ
แล้วจับคู่คือ85
85นะคะ
85มันเต้นใน เลขจับชนนะโยม
จ้า
จับจุดชนเด่นมากเลย75ไม่มีใครชั่นเลย แต่ว่า
จ้า
มันไม่ลงตัวกับเลขแต้มมันไม่รู้ว่ามันเป็นกันยังไง คือเลขแต้มมันก็จะมีอยู่82กับ83
จ้า มี8 85 82 83
จ้าจ้าแต่เลขเป็นเลขคือเด่นในสูตรที่จับ
แต่เน้น
จับหลักนะมันเด่นมากเลย85เนี่ยแต่มันไม่ลงแต้ม
8 อ๋อจ้า
นะ แต่อย่างงวดที่แล้วมันลงแต้มอ่ะ ลงแต้มงวดก่อนจะลงแต้ม58ตัวเดียวหางเดียวเลยงวดก่อน
อ๋อจ้า อ๋องวดก่อนเนาะแล้วงวดนี้นั่นให้เน้นไปที่85ใช่ไหมคะ
จ้าจ้า85แต่82 83นี่ก็ออกได้นะมันก็จะอยู่คนละสูตรกัน
อ๋อจ้า
จ้า
ค่ะ
แต่ว่าที่เลขจับหลายๆสูตรมาชนกันแล้วเนี่ยเลข85มันเด่น
ค่ะ
แต่มันไม่ลงแต้ม <laughs> ไม่ลงแต้ม
มันไม่ลงแต้มเนาะ
จ้าแต่ว่าเนี่ยไอ้82กับ83เนี่ยมันลงแต้ม
ค่ะ อ๋อ82กับ83ไม่ลงแต้มเนาะ
แต่ว่ามันไปเด่นเลขจับหลักประจำหลัก มันเด่น 85
ค่ะ ค่ะ
เด่นละเด่น
เออ
หลักเด่น8 หลักสิบ
ค่ะ
แล้วก็ เด่นหลักหน่วยคือ5นะ85
ค่ะ
ตรงๆเลยนะโยมแต่ว่ามันจะมาไหม
ค่ะ
จ้ะ
ก็สรุปแล้วมีเลขบนก็มีเลขบนวิ่ง7รอง3 แล้วก็3ตัวก็จะมี072ตัวรองก็คือ036
จ้ะจ้ะ จ้ะ จ้ะ236
ค่ะ2ตัวก็ฟันไปที่72เนาะ
จ้าจ้าจ้า2 ตัว72
ค่ะ ค่ะตัวรองก็คือ
36
36ค่ะเลขล่างก็คือเด่นล่างก็คือเด่น8รอง5ใช่ไหมคะ
85 จ้าจ้า
เด่น8รอง 5
เป็น 8เป็น5เลยแหละวิ่ง8กับ5
ค่ะ
แต่ทีนี้ ถ้ามันมี เลขรองลงมาคือจับคู่นะคือ82กับ83
อ๋อเลขรองลงมาจับคู่82 83 แต่ทีนี้ว่า
จ้ะแต่สองตัวนี้ก็ทิ้งไม่ได้เลย
ค่ะ2ตัวนี้ทิ้งไม่ได้เลยเนาะแต่ว่าตัว
ถ้า 85ไม่มานี่82กับ83ไม่ต้องมาตัวหนึ่ง
ค่ะแต่ว่าตัวเต็งก็คือ85เนาะ
จ้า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 
ค่ะ ค่ะ
มันทุกทีมันได้หางเดียวเลยนะเลขล่างแต่มันอย่างนี้มันไอ้ เขาเรียกว่าเลขแต้มที่จับบังคับแล้วมัน ไม่ตรงกันจะเลข
ค่ะ
ก็นี่นะ82กับ83มันตรงเลข เลขแต้ม ชนแต้ม
ค่ะ
แต่85เด็กแต่ไม่ชนแต้มมันจะแตกอยู่เหมือนกัน
แต่เราก็ลองดูสามหางนี่ก็ไม่เยอะค่ะพระอาจารย์
จ้ะ จ้าจ้ะสามหางนี่ลงอะไรโยมลง772เนี่ยถือว่าชัดเจนแล้วแต่ 72บนเนี่ย
สามหางก็ไม่เยอะเนาะ ค่ะ ชัด ชัดเจนเลยเนาะ82นี่เนาะ
แต่มันจะมาไหมมันก็เป็นเลขคำนวณนะโยมเนาะ
ค่ะ
มันก็มีเข่ามีรุดอ่ะ
ใช่ใช่จ้ะเลขมันเป็น
มันก็ แต่เลขฉันจะรุดไปก็ไม่เกิน2งวดแล้วมันเข่าไปแล้วเข่าที่กัน3งวด4งวด
เพียง จ้าขอสาธุสาธุสาธุแต่ว่างวดนี้ก็ขอให้ปังๆเพราะว่า
จ้า จ้าจ้าจ้า
เลขนี้มันก็จะเป็นไอ้แค่แนวทางนะคะพระอาจารย์
เป็นแนวทางโยมจ้ะคือ
เป็นแนวทางเฉยๆวันนี้
เราชอบก็
ค่ะเราชอบเราก็จัดเนาะ
ไปนอกถ้าไม่ชอบก็ผ่านไป
ค่ะมันก็มีเข้ามีหลุดทุกสำนักแหละค่ะพระอาจารย์
จ้าจ้าจ้า ฉันก็ว่ามัน2งวดที่ผ่านมาฉันก็ไม่คือว่า
ค่ะ
จริงๆฉันก็ไม่ได้เล่นมาแต่58นะก็พอได้
<laughs> เมื่อกี้
แต่ งวดแล้วมันหนัก08เลยโยมเลย
ค่ะงวดเมื่อกี้นี่ เสียดายเนาะผิดแต้มเดียว
จ้าฉัน08นี้ลอตเตอรี่18ใบ
จ้า
ก็แล้วก็ซื้อ ไอ้โรไดแนเวฟนะ ตัวละพันถึง2,000นั่นแหละ
อ๋อจ้าจ้างวด
08ตัวเดียว
วันนี้ยังไงก็ต้องมาแหละค่ะพระอาจารย์เพราะว่ามันมีตัวเลือกถึง3ตัวเนี่ย
จ้าจ้า
ค่ะมีตัวเลือกถึง3ตัวเนาะ
จ้าจะรับลงวะเนี่ย
ค่ะปะก็
แต่ว่าที่นี่ไอ้09เนี่ยก็ตอนที่มันคล้ายๆฉันมาฝันแล้วมันมี ไอ้309แต่มันจะไปซื้อ309ก็ตัด09บนล่างก็เลยก็พอได้
อ๋อ ค่ะสาธุสาธุสาธุค่ะพระอาจารย์วันนี้ขอ
ครับจ้ะ
ค่ะท่านผู้ชม นะคะตัดไปแล้วนะคะ พระอาจารย์บัวใหญ่นะคะซึ่งท่านก็ได้โทรมานะคะสาวดำก็ทำธุระอยู่ก็เลยเอาขอ อนุญาตอัดเสียงท่านนะคะท่านก็อนุญาตนะคะท่านบอกว่า ของท่านถ้าเข้าถ้าผิดงวดนึงแล้วจะเข้าต่อเป็น4งวด5งวดเลยนะคะงวดเมื่อกี้ท่านให้มาท่านให้08ล่างกับ17นะคะที่จริงเป็นท่านจะให้09แหละแต่ว่าท่านไม่ชอบท่านมาชอบ08ของงวดนี้นะคะตามนี้นะคะเลขของพระอาจารย์บัวใหญ่นะคะท่านมั่นใจฟันธงให้นะคะ วิ่งบน7รอง3ค่ะเน้น072ตัวรองก็คือ036เน้น2ตัวคือ72ค่ะตัวรองก็คือ36นะคะ วิ่งล่าง8รอง5เน้น85รองก็คือ82และ83จากพระอาจารย์บัวใหญ่นะคะซึ่งท่านก็มีความเมตตาโทรมาให้นะคะท่านบอกว่างวดเมื่อกี้นี่หลุด ถ้าหลุดงวดนึงก็จะเข้าต่อกัน3 ถึง 4งวด5งวดนะคะตามที่ท่านบอกนะคะแคปหน้าจอไว้เลยค่ะงวดที่แล้วท่านก็ให้นะคะแต่สาวดำเห็นว่า มีหลวงพ่อที่ท่านให้มาน่ะ3-4หลวงพ่อนะคะแต่ว่าเป็นหลวงพ่อโคราชสาวดำก็เลยมาเปลี่ยนเป็นท่านเป็นพระอาจารย์บัวใหญ่นะคะ ซึ่งท่านก็อยู่มาทางบัวใหญ่เนี่ยแหละค่ะนะคะจะได้จำง่ายดีนะนั่นพระอาจารย์บัวใหญ่แล้วส่วนพ่อปู่โคราช1พ่อปู่โคราช2นั้นอยู่ไปทางปากช่องนะคะ ท่านบอกอยู่นะคะบอกวัดอยู่แต่ว่าสาวดำก็เอาที่ว่าเรียกง่ายๆเลยคือพ่อปู่โคราช1พ่อปู่โคราช2นะคะ ทีนี้แล้วก็อีกพ่อปู่นึงที่ว่าอยู่อุบลท่านให้มา2งวดไม่เข้านะคะท่านก็เลยไม่ให้อีกแต่ท่านบอกว่าท่านจะให้อยู่นะคะก็กลัวไม่เข้าว่าอย่างนั้น สาวดำก็ว่าโอ้ยเลขนี้ไม่มีใครรู้เนาะว่าจะออกตัวไหนท่านสูตรท่านคำนวณบ้างบางทีท่านก็ฝันมั่งมันก็มีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดาเนาะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะ ก็ เนี่ยนะคะนี่คือเลขที่พ่อปู่ท่าน ขอโทษแต่พระอาจารย์แต่ท่านยังไม่แก่เนาะพระอาจารย์ที่บัวใหญ่ท่านให้เนี่ยนะคะสาวดำเขียนไปแบบนั้นนะคะ นี่ก็คือเลข พ่อปู่นะคะท่านจะฟันธงให้ อีกครั้งนะคะก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีค่ะนะคะนี่คือหน้าตาเลขของสวนธรรมนะคะไม่ได้อ่านนะคะสาวดำวางให้ตัวบักเอฟนะคะกระดาษ A4 ท่านก็แคปเอาเลยแล้วก็ไปนั่นดูนะคะแล้วก็ไปอ่านดูเนาะ ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีค่ะสาวดำก็ได้ส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มนะคะสำหรับ สวนธรรมสาวดำเดินหน้าไปถึงไหนแล้วนะคะทีละเล็กทีละน้อยได้ปูนทีละ5ถุง10ถุงได้ทรายทีละคิว2คิวหินอย่างเงี้ยสาวดำก็ให้เขาเอามาเทรวมไว้มันได้เยอะๆแล้วก็เอาจ้างช่างเขามา มาทำมานั่นนะคะ สาวดำก็ ให้ FC ได้เห็นนะคะ เพราะว่าที่สวนธรรมเป็นยังไงนะคะ มาคือทุกอย่างก็ต้องมีหลักฐานมีความจริงค่ะ สาวดำก็ได้ มีน้อยมีมากก็ต่อเติมไปเรื่อยๆท่านผู้ชมนะคะ ก็ต่อเติมไปเรื่อยๆค่ะเนี่ยสาวดำก็ถามมาเมื่อเช้านะคะ เนี่ยค่ะ ปูหมดนะคะ กระเบื้องนะคะ ก็ปูหมดค่ะ ว่าตอนนั้นเราปูเฉพาะข้างในที่ว่า3ห้อง นะคะ นั่นนะคะ เพื่อที่จะอัญเชิญพ่อปู่ไก่นะคะ ที่จะอัญเชิญพ่อปู่ไก่ ขึ้นแท่นนะคะ จะอัญเชิญพ่อปู่ไก่ขึ้นแท่นนะคะ ปลูกพรุ่งนี้ก็แล้วเสร็จนะคะ แล้วก็แท่นไก่ก็2 วันเสร็จนะคะ จะทำพิธีอัญเชิญพ่อปู่ไก่ นะคะ อัญเชิญพ่อปู่ไก่ พ่อปู่ไก่พญาเรียกเงินเรียกทองนะคะ ตามที่พ่อปู่ท่านบอกนะคะ
สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน
นะคะ
นี่ก็ได้เท ออกมานี่นะคะ
นะคะ สาวดำก็สานต่อ จนปูกระเบื้องนะคะ เหลืออยู่ห้องเดียวนี่ค่ะ ทั้งหมด5ห้องนะคะ ตอนแรกเราปู3ห้องนะคะ
เลขสวนธรรม
นี่นะคะ
เลขพ่อปู่เข้างวดนี้ก็คือเปลี่ยนเป็นสันไทยแล้วค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ ท่านก็บอกว่างวดนี้เข้าให้เปลี่ยนเป็นสันไทยนะคะ ท่านผู้ชมพ่อปู่ท่านบอกนะคะ
สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน
ก็คงจะมาในลักษณะเดียวกันเหมือนที่สร้างวัดถ้ำนาคานะเนาะ
ก็ได้เท ออกมานี่นะคะ
พอทำเสร็จเข้า3ตัวงวดนั้นเข้า3ตัวแล้วก็เข้า2ตัว5งวด6งวดติดกันเลยนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นสันไทยเลยนี่ก็คงจะเหมือนกันละสาวดำว่านะคะ
เลขพ่อปู่เข้างวดนี้ก็คือเปลี่ยนเป็นสันไทยแล้วค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ